โซยดรอปเลยโซยดรอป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 
แค่โซนแค่โซนอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะ
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
เพื่อนเราลงไป
ข้างบนข้างบน
ลงมาดิขึ้นมาดิใครอ่ะ
โอ้พี่พอ
มันบังกูอีกเนี่ย
ชุบพี่หมีนะชุบพี่หมีนะ
โอ้ย กูไม่เด้งศพไปเหี้ย
ปล่อยไม่ได้ปล่อยใครไม่ได้เลยเหี้ย โอ้เหี้ย
ไม่ได้เหรอ เดินมาเกิดแล้วไง
ดีดีผมหมด อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อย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  อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
พี่ชุบลุงปล่อย ลุงพอลุงพอติดมือหนูว่ะลุงพอ
ปล่อยนี่ปะ
ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาขึ้นมาอุ้มอ่ะ
ไม่ได้ได้ปะทำไมไม่เห็นอะไรเลยวะ
หายยังอุ้มยังสีดำ
ยังไม่ได้อุ้มหน่อย
มาหนึ่งมานี่มานี่มานี่ อ่ะขึ้นยัง
ยกผมสองรอบ
แป๊บนึงนะพี่โคตรหน่วงเลยอ่ะ
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยหน่อย
ชูแล้วพี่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 ชู
โอ้โหนี่มันหน่วงที่อะไรวะ
เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อยไม้เล่นหน่อย ชุบอยู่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  สวยสวยสวย ชุดม่วงชุดม่วง
เฮ้ยมันเก็บดีเยอะ
ไหมอ่ะ
สวยพี่สวย
ตีเตดิตีเตดิ ยืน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  สวยสวยสวย
สวยสวย
โอ้ มึงก็มาเดินใกล้กูให้กูยีโมมึงเด้อ
โดยโมอ่ะพี่พออ่ะ
เพื่อที่มึงจะเล่นอย่ามาเล่นที่กับกูไอ้แค่